ของเก่าก็ฝั่งแดงนะแต่ชอบของใหม่ก็น้ำเงินนะ ครับอยู่ในช่วงของยกที่หนึ่ง ดูครับแข้งขวาครับเมื่อสักครู่นะไม่ติดนวมเนี่ย มีหวังครับโดนทัดดอกไม้แต่จับตาดูหมัดซ้ายครับ ซ้ายของพงศักดิ์เล็กก็ ไม่ธรรมดานะฮะ นี่มือไม้ตกนี่โดนจุดโฟกัสนี่ลงไปนอนฝันถึงพระอินทร์ได้เหมือนกันนะ เก่งกาจมือไม้โอ้ยนี่นี่ครับ ดู ดูซ้ายกับขวานะครับ ขวาของ ฝั่งน้ำเงินครับเก่งกาจซ้ายของพงศักดิ์ นี่ขยับเข้าไป ดูออกซ้ายอีก ซ้ายไม่โดนนะฮะรุ่นน้องดึงนะ กรรมการกิตติศักดิ์ศรีแก้วครับบนเวทีนะ ปัจจุบันก็รับราชการครูครับนี่ อยู่ในสังกัด ชุด นี่สมาคมกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์ครับนำทีมโดยหมอยารอดนะฮะ รอดยาดีนะ นี่ครับยกยกหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีวรกิจเพิ่มพูนชูชีพขีรำครับร้อยตำรวจโทรอดได้ดีครับที่บ้านพุทธศิลป์นะ จบยกหนึ่งครับไปพักกินน้ำก่อนครับเราค่อยมาสู้กันต่อยกสองนะครับ รางวัลนี้จับหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่าจับหมดแล้วก็ ยังยังไม่มารับเลยไหม อ๋อผู้สนับสนุนก็เชิญแล้วครับอ่า มีใครก็ว่าไปเลยครับ
ขอขอบคุณนะครับ
สายเลือดใหญ่
ยังไม่หมดในรายงานผู้สนับสนุนนะครับขอขอบคุณคุณวัชระไตรรัตน์คุณพยุงบริษัทคุณสิทธิ์จุมทองคุณ พ่อวนมุมทองคุณสมพรมุมทองคุณสิงห์ทองหงสาแก้ว แล้วก็ นะครับขออนุญาตบางทียังไม่หมดนะครับที่เพิ่มมาแล้วก็มี คุณสมพรมุมทอง คุณสิงห์ทองแซ่คุณน้อย นาวิเศษคุณไพโรจน์มุมทองคุณคำสิงห์มุมทอง คุณพนองมุมทองคุณวิรัตสำนักดิษโคกลาวคุณทองคำนินจำรัด คุณพระกมลปัญญาขโมหลวงพ่อเออคุณประหยัดมุมทอง พ่อคำมหมัด คุณ ปุ่มแสนสโนทอง นางวิไรพินึกรำพระจำนง สิริพัทโท พระสมุยปัญญาสิริ และคุณบำบัดพันศรีคุณพิเศษศรีธีระประเสริฐคุณพ่อสุภาพมีสติและคุณพ่อเทียมมุมทองและคุณพ่อวิชัยมุมทองอันนี้สำหรับพี่น้องชาวบ้านหัวแรดและ บ้านหมู่สิบสามและละแวกใกล้เคียงให้การสนับสนุนมาครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับเชิญครับ
ครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณกลุ่มผู้ที่กำลังให้การสนับสนุน ครับทางด้านของการจัดศึกวันนี้ครับในนามของโปรโมเตอร์ผู้จัด ทางด้านของฝ่ายจัดการแข่งขันครับฝ่ายประกบคู่โดยพี่บวนสุรินทร์นะครับ พร้อมกับทีมงานก็ขอบคุณอย่างสูงครับ บนเวทีนี่ คงจะเป็นถ้วยดูเดือดนะครับ ถ้าคู่นี้ดูเดือดเอาไปเลยนะฮะ อ่ายกสองแล้วครับมีอะไรใส่กันเข้าไปนะ ไม่ต้องประหยัดประเภทอาวุธแม่ไม้มวยไทยนะโอ้โหแทงกักเอาไว้เลยครับ พงศักดิ์เล็กนะ ฝีมือนะฮะ ไม่ไม่โต๊ดอย่างเดียวนะมีมีกักไปอีกนะ นี่ซ้ายครับจับตาดูซ้ายของพงศักดิ์เล็กเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ ประเภทว่าเชื่อขนมกินได้เหมือนกันนะ เตะเจาะครับนี่เจาะบริเวณพับพับในนะเอาคืนนะหมัดมาครับหมัดซ้ายนะ ออกซ้ายไปโอ้ขวาสวนคืนนะครับบวกคืนชีวิตคิดบวกนะครับแต่ด้านของเก่งกาจ เสียบเข่าซ้ายคาไว้นะ อ่าเกียรติศักดิ์ศรีแก้วครับจับแยกมาแยกครับแยกปล่อยมือครับนี่ปล่อยมือแล้วสู้กันต่อ นี่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า อาวุธนี่แรงใช้ได้นะครับถ้ายืนถึงห้ายกเอาไปเลยครับดูเดือดนะฮะ เออแทงเข่าซ้ายครับพงศักดิ์เล็ก เก่งกาจตีอ้อมด้วยเข่าขวาครับ แยกครับ ปล่อยมือปล่อยมือ อยู่ในช่วงยกสองนะครับ นี่คือศึกพลังศรัทธาประชาชนนะ โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน นี่นำโดยทางด้านของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านของเราก็ ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่แหละครับผู้ใหญ่พิทักษ์มีสติ โอ้ยนี่แหละครับหมัดซ้ายจบยกสองครับจบยกสองกินน้ำครับกินน้ำแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมานะครับ คุณต่อไปครับมานะครับที่สนามด้านบนครับเพชรน้ำหนึ่งวิรยุทธ์ฟาร์มกับเพชรบันดอนเพชรแสงทองนะครับ เชิญนะครับ ฮะ เดี๋ยวมวยเลิกนะผมกับพอเพชรสายชนจะมานั่งฟังจะเรียงสักหน่อย โอ้เอาเราไปไปฟังจะเรียงไม่รู้จะพูดยังไงนะ เราบานดานไปฟังจะเรียงนะครับ
เพชรน้ำหนึ่งเพชรบ้านดอน
โอ้คู่นี้เพชรตัดเพชรนะ
ครับ
มาชมยกที่สามนะฮะ อ่าดูครับหมัดซ้ายขวากับซ้ายครับ อ่า ถ้าชกนี้ดูเดือดครับโอ้โหเอาโดนโดนตัดซ้ายตัดลำตัวก็ เอาคล้องในแล้วครับแต่ด้านของเก่งกาจชวนเล่นในครับชวนรุ่นพี่เล่นใน ไม่เอาด้วยครับแยกก่อน คงศักดิ์เล็ก โอ้สิทธิ์ผู้ใหญ่พิรุณนะครับ โอ้ ยเจ้าพระคุณ ใช่ครับซ้ายยังยังต่อยไม่แม่นนะฮะนี่ ดู แม่ครับประเภทเก่ารายครามครับ อ๋อ โดนแล้วครับโดนรุ่นน้อง โดนรุ่นน้อง เล่นคืนเลยครับคงศักดิ์อ้าวจบข่าวแล้วครับ ปีชาทรัพย์โสภาอ่านแล้วครับ โอ้ อยู่ไม่ไหวแล้วครับ อ่า ญาติญาติไม่ต้องเป็นห่วงครับซ้อมมาดีนะฮะ อ่าพี่ทองครับเพชรน้ำหนึ่งแจ้งมา สองพัน นะทีมงานเพชรบันดอนเก็บมา สองพัน นะฮะ